เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
อุตตม-สนธิรัตน์เปิดตัวขุนพลพรรคสร้างอนาคตไทยระบุยังไม่เห็นจุดสิ้นสุดปัญหาบ้านเมืองขออาสาทำงานพรรคสร้างอนาคตไทยร่วมสร้างอนาคตไทยฟื้นเศรษฐกิจสร้างอนาคตประเทศนำโดยนายอุตตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและคณะผู้ก่อตั้งร่วมแสดงเจตจำนงร่วมกันเพื่อเข้ามาทำงานการเมืองแก้ปัญหาประเทศเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาเดินต่อไปได้โดยได้เปิดวิดีทัศน์สะท้อนปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า และปัญหาสภาพเศรษฐกิจในขณะนี้และแนะนำคณะผู้ก่อตั้งพรรคกว่า ยี่สิบ คนทั้งจากภาคธุรกิจข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนรุ่นใหม่ภาคสังคมวิชาการภาคการเมืองภาคประชาสังคมเช่นนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นายสุพลฟองงามและนายสันติกีรนันท์อดีตสสพลังประชารัฐนายมนชีพศิวศินางกูลหรือครูเป็ดอดีตกรรมการบริหารพรรคกล้าและนายวัชระกานิกาอดีตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะโดยนายอุตตมะขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์ได้กล่าวจุดประสงค์ของการตั้งพรรคเพื่อฟื้นเศรษฐกิจฟื้นฟูประเทศโดยระบุว่าสถานการณ์ประเทศในขณะนี้มีความน่าเป็นห่วงค่ะตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาตั้งแต่ออกจากรัฐบาลตนและทีมงานมีโอกาสได้รับฟังเสียงสะท้อนของประชาชนหนึ่งในนั้นอยากเห็นสมการการเมืองที่เปลี่ยนแปลงเพื่อให้ประเทศเดินหน้าอย่างราบรื่นอยากเห็นพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นจากการรวมกลุ่มคนในหลายภาคส่วนระดมสมองแก้ไขปัญหาของประเทศเพื่อสร้างอนาคต ด้านนายสนธิรัตน์นะคะระบุว่าวันนี้ต้องการแสดงเจตนารมณ์ต่อสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกโดยพรรคนี้เกิดขึ้นเพราะปัญหาของบ้านเมืองก่อนหน้านี้เคยคิดว่าเพียงพอแล้วกับงานการเมืองแต่เราสองคนและทีมงานได้เจอกับปัญหาต่างๆในช่วงที่ผ่านมาจึงขออาสาทำงานเพื่อประชาชนบนวิกฤตของชาติยอมรับว่าการตั้งพรรคการเมืองไม่ง่ายการจะเกิดพรรคได้นั้นต้องอาศัยประชาชนค่ะ โดยย้ำนะคะว่าพรรคนี้ไม่ใช่พรรคการเมืองของนักการเมืองแต่เป็นคนที่มาจากทุกภาคส่วนซึ่งตั้งใจทำนโยบายและแม้ต้องใช้เวลาในการดำเนินการแก้ไขกฎหมายไม่ให้ประเทศถดถอยไปมากกว่านี้ย้ำด้วยว่าพรรคทำงานบนอุดมการณ์เดียวกันจะแก้ปัญหาที่จมลึกจะทำทุกทางให้บ้านเมืองนี้มีโอกาสทางนี้ช่วงท้ายนายสนธิรัตน์ระบุค่ะว่าแนวทางการสร้างพรรคไม่ใช่เพราะการเลือกตั้งแต่ต้องการยึดโยงกับประชาชนค่ะ ขณะที่ฝ่ายค้านมีมติยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ คาดอภิปรายได้กลางเดือนกุมภาพันธ์ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแถลงผลการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านว่าแกนนำฝ่ายค้านได้พิจารณาเรื่องการยื่นญัตติทั่วไปเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติเพื่อสอบถามและมีข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลและมีมติที่จะยื่นญัตติร่วมกันหนึ่งญัตติแม้จะใช้เพียงหนึ่งในสิบแต่เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะยื่นญัตติทั่วไปขอเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองในวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมนี้ โดยขณะนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านโดยหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ลงชื่อไปบ้างแล้วและหลังจากนี้จะร่วมกันลงชื่อทั้งนี้มีความเห็นร่วมกันว่าจะสอบถามและเสนอแนะประเด็นปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนภาระหนี้สินภาวะสินค้าราคาแพงและเรื่องโรคระบาดในคนการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า และโรคระบาดในสัตว์รวมถึงภาวะวิกฤตด้านการเมืองการปฏิรูปการเมืองการกระจายอำนาจความไม่เป็นธรรมในเรื่องสิทธิทางการเมืองและประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นปัญหาข้อเท็จจริงในปัจจุบันและกระทบชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องเหมืองทองอัครารวมถึงผลกระทบของชาวประมงส่วนในรายละเอียดให้สิทธิพรรคร่วมฝ่ายค้านเป็นผู้เสนอรายละเอียดในแต่ละประเด็นค่ะ โดยหลังจากยื่นญัตติแล้วนะคะคาดว่าใช้เวลาในการตรวจสอบไม่เกินเจ็ดวันฝ่ายค้านจึงเห็นว่าน่าจะอภิปรายได้กลางเดือนกุมภาพันธ์และสิ่งที่ต้องพูดกันต่อคือเรื่องของเวลาในการอภิปรายซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านจะหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลขอเวลาไม่น้อยกว่าสามสิบหกชั่วโมงซึ่งหากอภิปรายแล้วสามารถเปลี่ยนรัฐบาลได้ก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนค่ะด้านนายนิคมบุญวิเศษ กล่าวว่าในวันอภิปรายจะฉีกหน้ากากของนายกรัฐมนตรีที่เคยประกาศและสัญญาว่าจะทำหลายอย่างให้กับประชาชนแต่สุดท้ายไม่ได้ดำเนินการพร้อมตั้งคำถามว่าสินค้าที่ราคาแพงเอื้อให้กับกลุ่มทุนหรือไม่ ปิดท้ายกันที่จุรินทร์นะคะสั่งเบรกเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นราคาชี้ไม่มีเหตุผลเพียงพอยอมรับมีคนพยายามฉวยโอกาสปรับราคาตามอำเภอใจคุณขวัญใจนวลจันทร์รายงานค่ะ
นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงกรณีที่ปรากฏเป็นข่าวว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ากำลังจะขึ้นราคาว่าตนได้สั่งการผ่านอธิบดีกรมการค้าภายในไปแล้วว่าห้ามเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นราคาเพราะยังไม่เห็นเหตุผลที่สมควรซึ่งขณะนี้พบว่ามีผู้พยายามฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าตามอำเภอใจถือเป็นการซ้ำเติมผู้บริโภคมากเพราะฉะนั้นกระทรวงพาณิชย์จึงขอความร่วมมือถ้าพบเห็นการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าหรือกักตุนสินค้าให้แจ้งสายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าซึ่งกระทรวงพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดและพาณิชย์จังหวัดจะใช้เป็นข้อมูลในการลงไปตรวจสอบและดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดนอกจากนี้มีรายงานว่าอธิบดีกรมการค้าภายในได้เชิญผู้ประกอบการเครื่องใช้ไฟฟ้ารายใหญ่มาหารือแล้วและมีความเห็นร่วมกันที่จะยุติไม่ให้มีการปรับขึ้นราคาเครื่องใช้ไฟฟ้าในช่วงเวลานี้ขวัญใจนวลจันทร์ผู้สื่อข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานค่ะ
จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.